นายวิศักดิ์ วัฒนทรัพย์ ผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง หรือกบน.เปิดเผยว่า เมื่อวันที่ 28 เมษายน 2566 ในการประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง มีมติปรับลดราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลลง 50 สตางค์ต่อลิตร จากราคา 32 บาท 94 สตางค์ต่อลิตร เป็น 32 บาท 44 สตางค์ต่อลิตร หรือลดเหลือ 32 บาท 50 สตางค์ต่อลิตร โดยจะมีผลตั้งแต่วันที่ 4 พฤษภาคม 2566 เป็นต้นไป อย่างไรก็ตาม สถานการณ์ราคาน้ำมันดีเซลโลกยังคงผันผวนจากเศรษฐกิจที่ถดถอย วิกฤตด้านการเงิน และความผันผวนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐ ตลอดจนการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจของประเทศจีน โดยฐานะเงินกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเริ่มถดถอยติดลบลงเมื่อวันที่ 30 เมษายน 2566 ติดลบ 82,612 ล้านบาท แบ่งเป็นติดลบจากบัญชีน้ำมัน 35,822 ล้านบาท บัญชีแก๊ส LPG 46,790 ล้านบาท